นะเอาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระไหล่แบบนี้มักจะเป็นพระเก๊ก็ฝากบอกให้เป็นทริคไว้นะครับแค่นั้น อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้คือพระเครื่องถ่านเมื่อวาน ที่เหลืออยู่ น่าจะใช่เหลืออะไรบ้างก็ไม่รู้ นี่ อันนี้ก็ยังเป็นศิลปะมอญนะเนี่ยผมจะบอกให้ เนี่ยยืนบนบัวเนี่ยเอาง่ายๆพระเครื่องที่สร้างเยอะมากๆนะมอญ พี่ลุงตีเชื่อไหมแบบผมอะในวงการอะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่เห็นแต่ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่เป็นพ่อค้าพระที่มันออกจอ ผมกล้าพูดคำนี้นะเซียนพระจริงๆอ่ะเขาเป็นแบบผมนี่แหละแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ที่พี่รู้จักอ่ะ นะอันนั้นเขาเป็นพ่อค้า เราไปเห็นส่วนน้อยไงส่วนน้อยแต่ดันใช้เทคโนโลยีเป็นแค่นั้นเองฮะ
เดี๋ยวแยกกล่องแท้เก๊เอาไปให้อาจารย์ตรวจที่ตลาด
มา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 ชอบเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็นะครับถามว่านี่แท้ไหมแท้นะ นี่อายุอานามของพระองค์นี้ก็ต่ำๆก็ต้องมีร้อยปีอ่ะ
ผมเนื้อเนื้อจะเป็นหินแล้ว
อ่าต่ำๆต้องมีร้อยปีนี่ศิลปะมอญนี่ นะครับยืนนะห้อยแขนลง อ้าว พระลวงนี่ก็แท้เนี่ย เนื้อแบบนี้ก็แท้นะไม่ได้เก๊นะ อันนี้มีจานด้วย นี่เป็นรอยจาน ที่เห็นเนี่ย นะครับ ก็คือนะ เป็นเนื้อดิน อ่าที่เราเจอกันเป็นตะกั่วสนิมแดงผมถามว่า ในระยะเวลาเดียวกันน่ะ นะ เขาทำนะตะกั่วสนิมแดงด้วยทำดินด้วยได้ไหมก็ต้องได้อยู่แล้ว น่าสนใจนะครับ ขอบคุณครับอ่าก็ไปกันนะครับปิดตาขึ้นนี่ก็แท้ พระแท้เก๊นะหยิบมาเนี่ยนะความเก่าบ่งบอกเลย แต่เพื่อนๆเชื่อไหม แบบเนี้ยนะจะโดนตีเก๊ เอาง่ายองค์เนี้ยแท้หรือเก๊ดีกว่า อ่าเรามาคุยพระองค์นี้กันน่าสนใจนะ เชื่อไหมถ้าเอาไป ให้ใครดูเขาจะบอกอย่างเก๊
อืม
ด้วยเหตุผลว่าไม่เคยเห็น นะ ผมบอกเลยว่าเจอพระแบบเนี้ยบางคนจะตีเก๊ ด้วยคำว่าไม่เคยเห็น แต่ผมบอกเลยนะคิดกลับกันน่ะคือแล้วป่ะ แล้วแบบนี้จะเก๊มาขายใคร กรรมวิธีการผลิตอะสำคัญที่สุดถ้าคุณรู้ คนที่มันเที่ยวตีพระเก๊อะ คือเขาไม่รู้ว่า พระแท้ผลิตยังไง และพระเก๊ผลิตยังไงแล้วอะไรที่คนทำพระเก๊มันผลิตไม่ได้ แต่พระแท้สามารถผลิตแบบนั้นได้ นะครับ ถามว่าจริงๆอ่ะเรามองปั๊บอ่ะเรามองไม่มีราคาหรอก อ่าถามว่ามีราคาเพราะมันใหญ่จะไปขายใครอ่ะขายได้ตรงเล็กๆแต่ถ้าเราหลับตาปุ๊บตัดเรื่องคำว่าขายได้ไม่ได้ออกไป มาตั้งสติคิดกันตัดเรื่องถูกแพงออกไป แล้วก็มามองว่า องค์เนี้ย ทำไมเขาทำใหญ่ เปลืองเนื้อด้วยนะ เพราะเขาทำเป็นองค์ครู เป็นองค์แม่ทัพ นะเพราะเขาทำเป็นองค์ครู นะเป็นองค์แม่ทัพ นะเป็นองค์เอก เราจะรู้สึกว่าเออ ถ้าบอกไม่มีราคาเลยอ่ะวันนั้นเราอยู่ในพิธีพุทธาภิเษก มีพระเล็กพันองค์กับมีองค์นี้หนึ่งองค์เราจะหยิบองค์ไหน อ่า ง่ายๆถ้าในวันนั้นเราอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกกัน แล้วพระพิมพ์เล็กเล็กๆแหละมีไปหมื่นองค์ แต่มีแบบเนี้ยอยู่เก้าองค์คุณจะหยิบองค์ไหน อืม แน่นอน เอาองค์ใหญ่ทำไมเราเอาองค์ใหญ่ เพราะเรารู้ว่าเป็นองค์ครูไง คราวนี้ ผมก็มาย้อนส่องในเนื้อ เฮ้ยเขาเป็นเนื้อผงยานะ อะไรคือผงยาพี่โอ๊ต ก็นึกถึงยาลมอ่ะ นึกถึงยาลูกกรอ่ะ อ่านึกถึงยาลูกกรเนี่ย เนี่ยคือเนื้อผงยา ลงทองด้วย อืม นะครับก็ถือว่า นี่แหละครับ ก็บ้านนี้เขาก็มีพระต่างๆเยอะ นะครับก็ได้ องค์นี้มา องค์นี้ก็น่าสนใจ เป็นเนื้อใบลาน เก่ากึก เก่าประมาณไหนก็ น่าจะเก่าประมาณสองสี่แปดกว่า อ่าที่เราหยิบองค์ใหญ่เพราะว่าเราอยู่ในพิธีเรามั่นใจว่าแท้แน่ไงแต่พอมาสู่วงการซื้อขายอ่ะ เขาซื้อแล้วขายยาก เขาก็ไม่ซื้อ ไอ้ไม่ซื้อเพราะว่า ก็ไปตีว่าเก๊เนี่ย นะตีว่าไม่มีสร้างเองอยู่ในตอนเขาสร้างหรือไงล่ะถ้าเองอยู่ในตอนเขาสร้างอ่ะเองเล่ามาเลยว่าเป็นยังไงอ่ะแล้วบอกอันนี้ไม่มีสร้างเออเราเชื่อ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในในตอนที่เขาสร้างเขาเสกเออแต่มาบอกว่าไม่มีสร้างเนี่ย ต้องถามว่าเอาความชอบทำอะไรมาพูดนะครับ อ่ะก็แบ่งปัน จะอยากได้ก็ แบ่งปันกันได้ แม่กูวัดเงินคลองเตย นี่ ไม่ค่อยเจอกันแล้ว นะครับ อย่างนี้แท้หรือเก๊ เอออย่างนี้แท้หรือเก๊ อันนี้น่าสนใจ อ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปส่องกัน แบบนี้แท้หรือเก๊ อ่ะนี่ อันเนี้ยนะเป็นพระเครื่องอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า นะ กระไหล่ตัวเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักเป็นกระไหล่พระเก๊เนี่ยกระไหล่สีเหลืองอมเขียวแบบเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มักเป็นกระไหล่พระเก๊ ที่เขาเรียกว่ากระไหล่เน่า นะครับ ซึ่งกระไหล่แบบเนี้ยในพระแท้ไม่มี นะตัดครึ่งหนึ่ง แล้วหัก บางคนเรียกตัด ตัดหัก เนี่ยตัดแล้วหักครึ่ง แบบนี้ จะเป็นพระยุคใหม่ นะ สังเกตง่ายๆถ้าคุณเจอเหรียญที่ตัดแล้วหักครึ่งแบบนี้นะ นะจะเป็นหลังปีสองพันห้าร้อย นะเพราะถ้าตัดยุคเก่าอ่ะเกลี้ยง ลื่น ต้องไปย้อนดูคลิปของผม อันนี้ก็ผมไม่รู้ว่ากล้องผมมันชัดหรือเปล่า แต่ผมอยากจะบอกว่ากระไหล่แบบเนี้ย ในภาษาวงการพระเขามักเรียกพระกระไหล่เน่า อ่าซึ่งกระไหล่แบบเนี้ย มันแท้ก็ไม่ทำอ่ะ มีแต่กระไหล่พระเก๊ที่เอาไปแช่ น้ำยาให้อมเขียวเพื่อให้ดูว่าเก่า
น้ำดาแต่งเก่า
อ่านั่นแหละครับอย่างเงี้ยเรียกว่าพระนะฮะนะเอาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระไหล่แบบนี้มักจะเป็นพระเก๊ก็ฝากบอกให้เป็นทริคไว้นะครับแค่นั้น สิงห์ อ่ะสิงห์เสาโบสถ์ผมจะเล่าให้ฟังใครจะเอาอะไรไปใช้จะได้รู้เสาโบสถ์อ่ะวัดหนองบัวก็เป็นเสาโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัย หลวงปู่ยิ้ม นะครับก็มีการรื้อ เอามากองไว้ นะเพื่อจะทำโบสถ์หลังใหม่ ตอนนั้นเกิดสงครามโลกพอดี นะครับนั่นแหละทหารญี่ปุ่นนะครับ ก็คุมทหารฝรั่งสร้างทางรถไฟใช่ไหมอ่ะ อ่าคุมทหารฝรั่งสร้างทางรถไฟก็ผ่านวัดหนองบัว นะครับนะ ก็ เอากระป๋องเนี่ย ไปตั้งแล้วก็ยิง ยิงกระป๋องที่วางอยู่บนกองไม้ ไม้เสาโบสถ์เนี่ย ก็ปรากฏว่ายิงไม่ออก ยิงกี่นัดก็ยิงไม่ออกพอเอาหันกากระบอกปืนไปทางอื่นยิงออก นั่นแหละครับ เสานั้นก็เลยไม่เหลือครับ ชาวบ้านก็เลยพางพากันนะมาทากันไปถ้าคุณไปเหมาพระบ้านไหนแล้วเจอไม้นะ เนี่ยไม้เนี่ยที่ถูกเลี่ยมพลาสติกไว้เป็นท่อนๆเป็นไม้เลยอันนั้นคือไม้เสาโบสถ์วัดหนองบัว อ่าหลวงปู่เหรียญเองนะก็ได้ให้ช่างมาทำการแกะเนี่ยแกะไม้เสาโบสถ์เนี่ย นะครับเป็นพิมพ์ประธานพรเป็นพิมพ์ปิดตาเป็นพิมพ์สิงห์ เนี่ยแหละครับเป็นพิมพ์นางกวัก นี่อันนี้คือเรื่องราวของไม้เสาโบสถ์วัดหนองบัว นะฮะอ้าว อันนี้องค์ใหญ่ ถ้าใครอยากได้ก็นะครับได้ได้ได้ค่อยว่ากันอ่ะวันนี้เหรียญปูแหวนอย่างเงี้ย นะครับผมผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยครับว่า นะใครที่จะหาพระแขวนคอไม่ให้ตายโหงไปแขวนปูแหวนครับ พิมพ์พระยืนอ่ะพิมพ์พระยืนอันนี้เหรอเอาไปสองพันพอ เอาไปสองพันบาทไทยพอ นี่เอาไปสองพันบาทไทยพอ นะครับ สิงห์สี่พันห้าครับ นะอันนี้เท่าไหร่นะ
สอง สองพันกับสี่พันห้า
อ่าผมความจำสั้นนะก็เอาละสน ครับใครสนใจอะไรก็ว่าไป อ่าพี่ทวีปิดสองพันพี่พงจันทร์สี่พันห้าอ่ะไป ครับอ่ะเรียบร้อย นะ ถ้าคุณเชื่อผม ถ้าคุณเชื่อในความจริงใจของผมนะครับ พระปู่แหวนแขวนกันเถอะครับ อย่าไปสนใจครับไอ้คนบอกว่าไม่แพงอ่ะ มันจำต่อๆกันมา ถ้ามันพูดไม่เหมือนเซียนรุ่นพี่มันจะขายพระไม่ได้ เขาจะว่ามันเป็นคนฟังมาไม่เยอะ ไม่ได้อยู่ในวงการ มันก็เลยต้องก๊อปคำพูดเซียนรุ่นพี่มา บอกปู่แหวนไม่แพงไม่แพงก็พูดแต่ว่าไม่แพง ตอนที่ปู่แหวนไม่แพงอ่ะพระปู่ทิมยังแจกฟรีเลย ปู่แหวนน่ะมีใครไม่รู้จักมั่งเอาอย่างนี้ดีกว่า ทหารอากาศขับเครื่องบินไปเห็นท่านนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆนะ ฉะนั้น ผมบอกเลยครับหาพระดีใช้ อย่าไปฟังกับอะไรแพงไม่แพงผมว่า นะแล้วแพงอธิบายได้ไหมว่าดียังไง แต่อันนี้ให้คุณถามเซียนพระคนไหนเขาบอกว่าดีหมดครับ อ่าพี่แม่ย่าสุโขทัยครับก็ครับนั่นเลยครับตามมานะครับพระแม่ย่าสุโขทัยครับพี่นะอริยะครับผมนะ พระปู่แหวน แขวนแล้วเนี่ยไม่ตายโหงแน่นอน ละเร็วๆนี้โดนยิงยังไม่ยังไม่ออกยังไม่โดนเลยใช่ไหมที่แขวนปู่แหวนแล้วโดนไล่ยิงอ่ะ นะครับเรื่องสมเด็จเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้หมดแล้วเข้าไปดูได้เลยครับพี่ลุงหมู นะอ้าวปู่แหวนเหรียญนี้ นะครับเอาไป เนี่ยเอาไปพันเดียว ไปถามเซียนพระให้ตอบว่าปู่แหวนดีไหมอ่ะ เออบอกดีทุกคนบอกไม่ดียังไงอ่ะไม่มีใครพูดได้มีจะบอกว่าดีบอกว่าเก่ง นะฮะ แต่พอเขาซื้อแล้วไปขายไม่มีกำไรไง เขาก็เลยไม่ลงทุนแต่ถ้าถามว่าจะหาพระดีๆแขวนนะปู่แหวนเนี่ยดีครับ อ่ะปู่แหวนนะ นี่หลังเป็นเหรียญประเทศไทยแล้วก็สมอเรือ นี่นะถ้าทหารเรือสร้างก็ต้องใช้ได้นะครับแจ๋วแหววอืม ผมผมบอกเลยครับเนี่ยทุกวันนี้เราไม่เราเราไม่แขวนพระดีเพราะอะไร ตอนหนึ่งแปดปูแหวนอะไรพัดปูทีมละยี่สิบบาทถ้าใครเล่นพระมาตอนนั้นจะรู้ฮะ นะครับไม่เป็นไรก็คือนะพระปู่ทิมท่านเก่งอ่ะท่านก็มีค่านิยมสูงขึ้นอันนั้นก็ถูกต้องโดยออโต้แต่พระปู่แหวนเนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่เพราะปากไม่ดีของเซียนพระเนี่ยไปลดคุณค่าพระ นะครับ จะเหลืออ่ะนี่พระล่วงยืน เนี่ยผมว่ามีจานเต็มองค์พระล่วงยืนเนี่ย ไหนอ่ะผมบอกเลยเอาไปเถอะให้ได้ ขอให้คุณศรัทธาผมก็ให้ได้นะครับอืม นะอ้าวนี่พระล่วงยืน นะองค์นี้เอา สามพัน สามพันบาท นะพระล่วงยืน ไปไหนมั่นใจเลย อันเนี้ย พี่ทวีปิดสามพันครับผมขอบคุณครับ วันนี้พี่ทวีเน็ตเร็ว ปิดตาองค์ใหญ่ ยังอยากเก็บไว้ ผมอยากให้ดูว่าหลังหลังผมเนี่ยมีแต่พระองค์ใหญ่ๆนะนะ ปิดตาองค์ใหญ่ นะครับ นี่ อ้าวองค์นี้ นะครับ แม่ เนี่ยลงบอลทองทั้งองค์เอาองค์นี้ใครเอา นะครับ ดูง่ายดีนะ สวัสดีครับอ่ะองค์นี้ใครเอาผมเอาเก้าพันห้า เก้าพันห้าร้อยบาทเอาถ้าใครเอาก็ นะครับเก้าพันห้าร้อยบาท อันนี้ตะกรุด หลวงปู่ใจวัดเสด็จ ก็ ผมเคยนะลงในไลฟ์ไปครั้งนึงแล้วแต่ผมไม่ได้ประมูลอ่ะไม่ได้แบ่งปันแฟนเพจใช่ไหมฮะ เนี่ยตะกรุดโลกธาตุ นะหลวงปู่ใจวัดเสด็จ ตะกรุดเงิน ไม่ทันพี่ศักดิ์ชัยพี่ศักดิ์ชัยไม่เอานะครับหมดเวลาเลยไปนานแล้วอ่ะปู่โต๊ะ สวยเก็บเลย พัดยศปีหนึ่งแปด อ่ะ นี่ ปู่โต๊ะพัดยศ สวยกริบดำปิ๊ดปี เลี่ยมทองเป็นไง แม่ ทองเลี่ยมก็ต้องมีหมื่นแล้ว สวยงามไหมอารามแท้แลตะลึงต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 ึง อ่ะใครอยากได้หลวงปู่โต๊ะ มา ผมเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งนะ ก็คือใครอยากจะเอาไปทำกำไรปล่อยง่ายก็แล้วแต่ แต่ถ้าถามสององค์เนี้ย ถ้าเป็นไปได้อ่ะ ผมศรัทธาทั้งคู่อ่ะแต่ถ้าเก่ากว่าอันนี้ อ่าถ้าเก่ากว่าอันนี้ นะครับ ถ้าหายากอันนี้ เนี่ยนี่ก็ผมเป็นการเปรียบเทียบให้ฟังอ่าแต่หลวงปู่โต๊ะท่านก็เก่งคนแขวนแล้วก็สำลิดผลมากมายอ่าท่านก็เป็นพระเกจิ นะครับที่เก่งวัตถุมงคลท่านก็ค่านิยมสูง อ่าก็ว่ากันไป ผมเอา ทั้งทองนะ โหทองแบบนี้หมื่นเลี่ยมไม่ได้หรอกตอนนี้ทองแพง ทั้งทองเอา เอาสองหมื่นแปด อ่ะทั้งทองเอาสองหมื่นแปด นะ จะได้เลยพี่ใจสมสองหมื่นหกอ่ะ พี่ใจสมอ่ะ กินตับนวะผมไปหลายเหรียญ นะพี่ชายสมคืนกำไรให้ผมองค์อ่ะเอาสองหมื่นเจ็ดเอา เอาสองหมื่นเจ็ดพี่ชายสมสวยมาก นะบล็อกกระสาบสิทธิการจะปั๊มจมูกโด่งๆหน้าชัดๆนี่มีไม่เยอะนะ พี่ชายสมเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บพระยอดนิยมอ่าเนี่ยแต่ว่าพระยอดนิยม พระที่แบบว่า นะครับอยากเปลี่ยนมือก็ง่ายและรวดเร็ว ครับพี่ชายสมอ่ะสองหมื่นเจ็ดพันบาทพี่ชายสม ครับ ทองอลังการงานสร้าง ทองเดี๋ยวนี้เทียบเม็ดแตงนิดเดียวก็หมื่นแล้ว นะ อ่ะวัดเงินคลองเตย นี่ พิมพ์เล็บมือ กูวัดเงินคลองเตยเอาหกพันห้า เมื่อวานนี้อาจารย์เปียกปากน้ำยังพูดถึงวัดเงินคลองเตยเลยกูวัดเงินเนี่ยหกพันห้าร้อยบาทครับ นะหกพันห้าร้อยบาทนะครับกรุวัดเงินคลองเตย นี่นะฮะ ก็ เนื้อผงกุวัดเงินนะแล้วแต่นะแฟนเพจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่อันนี้ถ้ำเสือพ่อพินวัดอุบลครับโอ้โห พี่ชายสมนะคุยกันได้แซวกันได้อันนี้คือถ้ำเสือ หลวงพ่อพินวัดอุบลอันนี้แบบชุดสวยทั้งหมดนะ เนี่ยถ้ำเสือพ่อพินชุดเนี้ย คือพระที่พ่อพินเนี่ยแช่ไว้ในโอ่งน้ำมนต์ เนี่ยท่านดังเรื่องน้ำมนต์ใช่ไหมที่ท่านรดน้ำมนต์น่ะเนี่ยอันเนี้ยแช่ไว้ในโอ่งน้ำมนต์ ตลอด นะ จนหลวงพ่อมรณภาพแล้วอ่ะ นะจึงเอาพระเนี่ยออกจากโอ่งน้ำมนต์กันมาเพราะโอ่งน้ำมนต์ที่หลวงพ่อใช้ทำน้ำมนต์น่ะมีพระถ้ำเสือที่ตลอดที่แบบสวยหมดด้วยส่วนมากเจอไม่สวย โอ้ชุดนี้ชุดสวย นะครับ อ่ะแอดให้เจ้าโอมถ่ายรูปชุดนี้ให้พี่หน่อยนี่สวยทุกองค์เลยนี่สวยมากอ่ะ เออทำทะเบียนไว้หน่อย ดูง่ายไหมเพื่อนๆ นะ เนี่ยผมบอกเลยพระแท้เนี่ยเวลาหยิบมาแล้วเขา มีความเก่าอ่ะเขามีความแห้งมีความเก่ามีความแห้ง นะครับอันนี้ไม่ใช่ตะกั่วนะอันนี้สำริดผมจะบอกให้อันนี้เนื้อสำริดนะครับไม่ใช่เนื้อตะกั่ว นะเนื้อสำริด สำริดเป็นแบบไหน สำริดก็เนี่ยเห็นไหม เนื้อสำริดถ้าสำริดแบบเป็นพันปีเนี่ยหลายๆร้อยปีก็แบบนี้ เนี่ยอันนี้สำริดยุค นะร้อยปีก็แบบนี้ เขาไม่ใช่ตะกั่วนะก็สำริดเหมือนปิดตาวัดหนังปิดตาวัดหนังปิดตาวัดทองอ่ะไม่ใช่ตะกั่ว ส่องเข้าไปก็จะเห็นเกล็ดเป็นเม็ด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 อ่า นะครับ อ้าวนี่ นะนี่แหละครับ วัดกลางบางแก้วนี่ อ่ะอันนี้ใครเอาเนื้อสำริดนะ เออเนื้อสำริด เนี่ยอันนี้เป็นสำริดไม่ค่อยเจอเจอน้อย นะใครเอาเอาหมื่นสองเอา พระบ้านฝุ่นเยอะปัดฝุ่น ถ้าพูดถึงสำริดแบบนี้นะ นะครับขอบคุณครับเนี่ยนึกถึงสำริดแบบนี้นะนึกถึงปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย ปู่เอี่ยมวัดหนังปิดตาวัดทองสวัสดีครับอ่านะพี่ธนัทพี่สุทิน อ่ะนี่ไปเราไปดูกันต่อไป